ก็กลับมาสู่นะครับตัว more question กัน ตัวนี้ซึ่ง โจทย์อันนี้นะครับมาจากในเรื่องของตัว higher order นะครับจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวทฤษฎี ครับ ซึ่งนะครับในโจทย์ของเรามีการกำหนดสมการเชิงอนุพันธ์มาให้ นะครับเป็น y คูณกับ y triple prime นะครับก็คือดิฟสามครั้ง นะครับลบกับหนึ่งส่วนสาม y prime ที่คูณกับ y double prime นะครับเท่ากับศูนย์ โดยเขากำหนดให้ว่า y หนึ่งเนี่ยเป็น x นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น y สองนะครับตัวนี้เป็น x กำลังสาม นะ จงแสดงว่า y หนึ่งและ y สองเนี่ยเป็นสมการข้างต้นนะครับในข้อที่หนึ่งก่อนนะหลักการในการแสดงเนี่ยว่าเป็น คำตอบนะครับเราก็จะแทนค่าตัว y หนึ่งเนี่ยลงไปใน y ของตัวสมการเชิงอนุพันธ์นั่นเอง นะครับซึ่ง นะตอนนี้ในข้อที่หนึ่ง นะครับการแสดงของเราเนี่ยก็คือจะแสดงข้อทีละตัวนะครับ แสดง y หนึ่งเป็นคำตอบก่อน โดยนะครับเราก็จะดิฟ y เนี่ยให้เกิดเป็น y double prime y prime y triple prime นะครับก่อน ดังนั้น y หนึ่งของเราเนี่ยก็คือ x นะครับ y prime นะ y หนึ่ง prime ก็คือหนึ่งนั่นเอง นะครับ y สองอ่ะ y หนึ่ง double prime นะครับก็จะเป็นศูนย์ นะแล้วก็ y หนึ่ง triple prime ก็ยังเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับตอนนี้หลังจากนี้ก็คือเป็นศูนย์หมดแล้วเราก็จะแทนค่า นะครับในสมการ แทนค่าในสมการนะครับก็คือ y เนี่ยก็คือเป็น y หนึ่งลงไปก็คือเป็น x นะครับ y triple prime ก็คือเป็นศูนย์ นะลบหนึ่งส่วนสาม y prime ก็คือหนึ่งนะครับ y double prime เป็นศูนย์นะครับซึ่งตัวนี้คิดเลขแล้วก็คือเป็นศูนย์นั่นเองก็คือเป็นจริง นะครับซ้ายมือคิดได้เท่าไหร่เท่ากับขวามือเป๊ะเลย ในส่วนข้อถัดไปนะครับก็คือต้องเทส y สองด้วย นะครับเราก็จะแสดง ครับ y สองเนี่ยเป็นคำตอบ เราก็จะดูครับนะ y ของเรานะครับ y สองเนี่ยเป็น x ยกกำลังสาม นะครับอ่ะเราก็ดิฟหนึ่งครั้งนะครับ y สอง prime ก็จะกลายเป็น สาม x กำลังสอง นะครับ y สอง double prime นะครับจะเป็น หก x นะครับแล้วก็ y สอง triple prime ก็จะมีค่าเป็นหก นะครับ เราจะเอา นะตัวเหล่านี้นะครับไปแทนค่ากัน แทนค่าใน สมการ ก็จะเป็น ครับ x กำลังสามนะครับที่เป็น triple prime ก็คือคูณกับหก ลบหนึ่งส่วนสามครับ y prime ก็คือ สาม x กำลังสอง นะครับ y double prime เป็น หก x ครับ ตัวนี้เราก็ทำการคิดเลขนะครับสามตัดสาม ด้านหน้าเป็น หก x กำลังสาม ลบกับด้านหลังก็เป็น หก x กำลังสามเหมือนกันนะครับลบกันได้ศูนย์ นะครับก็คือเป็นจริงนั่นเอง นะครับลักษณะของการทดสอบนะครับว่าจะเป็นคำตอบจริงไหมก็คือลงไปแทนค่าในสมการก่อน ถ้า ซ้ายขวาเท่ากันนะครับคิดเลขแล้วก็ถือว่าเป็นจริงนั่นเองนะครับก็คือเป็นคำตอบนั่นเอง ต่อมาเขาบอกว่าจงพิจารณาว่า y เนี่ยที่เป็น y หนึ่งบวกกับ y สองเนี่ยเป็นคำตอบของสมการหรือไม่ นะครับถ้าไม่ จงพิจารณาว่าผลลัพธ์นี้ขัดแย้งกับ superposition principle นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีบทนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นะหรือไม่เพราะเหตุใดดังนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาว่าถ้าเกิดเราเอา y หนึ่งกับ y สองบวกกันเนี่ยมันยังเป็น คำตอบของสมการหรือไม่ นะครับตัวนี้ นะครับในข้อที่สองตัวนี้ของเรา นะครับเราก็จะกำหนด y ที่เท่ากับ y หนึ่ง บวกกับ y สอง มานะครับซึ่งก็คือเป็น x บวกกับ x กำลังสามนั่นเอง คราวนี้เราก็ไปทำการดิฟครับเพื่อที่จะได้เอาไปแทนค่า นะครับก็จะมี y prime นะครับดิฟหนึ่งครั้ง นะเป็นหนึ่งบวกกับ สาม x กำลังสอง y double prime เอาไปดิฟอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลือ หก x แล้วก็ y triple prime นะครับเอาไปดิฟอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น หกนั่นเอง ครับเราก็แทนค่า แทนค่าในสมการ สมการก็คือ ที่ตัวโจทย์เลยนะครับก็คือตัวนี้เลย y คูณกับ y triple prime นะครับลบหนึ่งส่วนสาม y prime y double prime เท่ากับศูนย์ไหม นะครับตัวนี้ที่เราจะต้องไปเช็คกัน ดังนั้น y ก็คือ x บวกกับ x กำลังสาม นะครับตัวนี้จะเป็น y triple prime นะครับก็คือหกนั่นเองตัวดิฟสามครั้ง แล้วก็ทำการลบกับเศษหนึ่งส่วนสาม ครับตัวนี้ก็เป็น y prime y prime ก็เป็นหนึ่งบวก สาม x กำลังสอง นะครับ y double prime ตัวนี้ก็เป็น หก x ตรงนี้เดี๋ยวเราก็มีการคูณกระจายนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าลบกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ไหมนะครับ ตัวนี้คูณกระจายเข้าไปนะครับ หก x บวกด้วย หก x กำลังสาม ตัวนี้คูณกระจายเข้าไป ตัวนี้สามารถเอาตัวเลขตัดกันก่อนได้นะครับ สาม กับ หก เนี่ยเหลือสองนะครับก็คือ สอง x นั่นเอง พอคูณกระจายเข้าไปนะครับ เป็นลบ สอง x ครับแล้วก็ลบกับ หก x กำลังสาม ซึ่งตรงนี้คำนวณแล้วมันจะได้ออกมาเป็น สี่ x นะครับ ซึ่งไม่เท่ากับศูนย์ นะครับอ่ะพอมันไม่เท่ากับศูนย์แปลว่าอะไร แปลว่านะครับ y ที่เท่ากับ x บวกด้วย x กำลังสามเนี่ย นะครับ ไม่เป็น คำตอบนั่นเองนะครับ คำตอบของสมการนี้ ครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ซึ่งตัวโจทย์เนี่ยเขาจะมีการบอกว่ามันเป็นไหมนะครับ ซึ่งคราวนี้ตอนนี้เราตอบว่าไม่เป็นละ เขาบอกว่าถ้าไม่เนี่ยจงพิจารณาว่าผลลัพธ์นี้ขัดแย้งกับ superposition principle ยังไง นะครับ ขัดไหมแล้วขัดยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัว ทฤษฎีที่เขากล่าวถึงนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ตัว superposition principle แต่คราวนี้นะครับเราจะต้องมาดูตัวสมการก่อน นะครับ นะ กับตัว ทฤษฎีบทนี้นะครับ ที่เขาต้องการจะสื่อเนี่ยต้องการสื่ออะไรนะครับกับทฤษฎีบทนี้ ช่วยอะไรเราสำคัญยังไงนะครับ ทฤษฎีบทนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามี y เนี่ย y หนึ่ง y สอง จนถึง yn เนี่ยก็คือมีทั้งหมด n n ฟังก์ชัน นะครับเขาบอกว่า y เหล่านี้เนี่ยนะครับเป็น solution หรือก็คือเป็นคำตอบนั่นเองนะครับของตัว homogeneous ตัวนี้แหละที่สำคัญนะครับว่าขัดไม่ขัดนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าต้องเป็นคำตอบเนี่ย นะครับ ของ homogeneous linear differential equation นะครับคราวนี้ ตัวหน้าตาของ homogeneous นะครับ linear differential equation เนี่ยจะเหมือนกับสมการที่ สามจุดสาม ก็คือตัวนี้เลย นะครับตัวนี้ นะขวามือจะต้องเป็นการเท่ากับศูนย์ นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว y เนี่ยที่มันเป็นนะครับ dependent variable หรือตัวแปรตามเนี่ย นะครับ จะต้องยกกำลังเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่มีการคูณกันเลยของตัว y นะครับแต่คราวนี้ครับ สมการที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยจะต้องอยู่ในฟอร์มนี้เท่านั้นถึงจะใช้ superposition ได้นี่คือเงื่อนไขหลักนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เพียง y เป็นคำตอบแล้วจะสามารถใช้อันนี้ได้นะครับไม่ใช่นะตัวนี้ตัวสมการต้องสอดคล้องกับการเป็น linear ด้วย นะครับต้องเป็น homogeneous linear differential equation ตัวทฤษฎีบทนี้บอกว่าถ้าเกิด y เหล่านี้เป็นคำตอบของสมการ homo นะครับ ก็คือหน้าตาของ สามจุดสาม ตัวนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเอาพวก y เหล่านี้มาบวกกันนะครับ โดยที่สามารถคูณค่าคงที่เพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะครับ เป็น c หนึ่ง y หนึ่ง บวกกับ c สอง y สอง บวกกับ c สาม y สาม เนี่ยยาวไปเรื่อยๆจนถึง cn yn ก็คือเป็น n ตัวคำตอบเมื่อกี้เลยนะครับ เอามาเขียนรวมกันหมดเนี่ยเขาบอกว่า is also a solution ก็คือก็ยังเป็นคำตอบอยู่นะนะครับ อ้าว แต่ทำไมอันนี้ล่ะ เมื่อ y หนึ่ง ของเราเนี่ย เมื่อกี้เราก็เห็นแล้ว y หนึ่ง ก็เป็นคำตอบ y สอง ก็เป็นคำตอบ ทำไมเราพอเราเอามาบวกกันปั๊บ อ่ะ มันกลับกลายเป็น เห็นไหมครับ ไม่เป็นคำตอบของสมการ อ้าว แปลว่ามันขัดกับสมการตัวทฤษฎีบทนี้ไหมนะครับ ปรากฏว่าจริงๆแล้วอะไม่ขัดนะครับ ไม่ขัด เพราะว่าครับตัวนี้ ไม่ขัดนะครับ ไม่ขัดแย้งนะครับ กับทฤษฎีก็คือ superposition principle นะครับ เพราะนะครับ ตัวสมการที่เรากำลังพิจารณาเนี่ย มันเป็น y คูณกับ y triple prime ลบกับหนึ่งส่วนสาม y prime y double prime นะครับ เท่ากับศูนย์สมการอันนี้นะครับ ไม่เป็นนะครับ ตัวที่ไฮไลท์สีเหลืองนะครับ ก็คือไม่เป็น homogeneous นะครับ linear differential equation สังเกตดูได้ก็คือนะครับ ตัว y มีการคูณกันเองนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็ขัดกันเป็น linear แล้วนะครับตัวนี้ ซึ่งจะใช้ทฤษฎีบทนี้ได้ได้เนี่ยนะครับ สมการต้องเป็น homo แล้วก็เป็น linear ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าเป็น homo ไหมเป็น homo นะครับ ขวามือเป็นศูนย์แต่ถามว่าเป็น linear ไหมสมการที่โจทย์ให้มาเนี้ยนะครับ ปรากฏว่าไม่เป็น linear นะครับ ดังนั้นก็เลยนะครับที่เราบอกว่าถ้าเกิดเราคำตอบมาบวกกันแล้วยังต้องเป็นคำตอบอยู่เนี่ย ก็เลยไม่สามารถสรุปแบบนั้นได้นะครับ เพราะว่าสมการตั้งต้นก็ขัดแย้งกับตัวในทฤษฎีบทแล้วนั่นเองนะก็สรุปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วก็คือไม่ขัดแย้งนะครับกับตัว superposition principle นะครับ เพราะว่าสมการที่โจทย์ให้เนี่ยนะครับไม่เป็น homogeneous นะครับ homogeneous linear differential equation นั่นเองนะครับตัวนี้